มองมาที่กล้องเลย ก้มหน้าลงนิดนึงฮะ เดี๋ยวนะฮะ เขาเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ มองกล้องไว้ ครับ
โอ้ยแต้วเอ้ยอากาศที่นี่ตอนกลางวันทำไมมันร้อนอย่างนี้ฮะเธอ เมื่อกี้ตอนถ่ายแบบบนเขาใหญ่นะฉันเกือบจะแก้ผ้ากระโดดลงน้ำตกไปแล้ว
นี่ทำไมไม่ลองโดดลงไปล่ะ เธอรู้ไหมเอ้ยถ้าเกิดว่าเธอโดดลงไปเนี่ยนะทากมันจะได้ลุมดูดเลือดเธอจนตายนะสิ
ดีครับ
แหยง
นี่เธอคือไอ้ตัวท่าอะไรของเธอเนี่ยมันคลานกระดึบกระดึบเข้าไปหายายดาวนะมีหวังมันวีนจนกองแตกแน่ๆเลย
ก้มหน้าลงนิดนึง ตามองกล้องครับ
ไม่หรอกเธอไม่สังเกตหรือว่าวันนี้ยายดาวมันดูอารมณ์ดีผิดปกตินะ
ดีครับ ดีแล้วนะฮะสวยแล้วนะครับ
ดูสิไม่วีนเลยเห็นไหม
นิ่งฮะ
สงสัยนะเมื่อวานมันคงอาละวาดจนหมดโควต้าไปแล้วนะ แต่โอมนี่โชคดีนะไม่โดนยายดาวมันวีนใส่อะ
นางโอ นี่น่าจะทอดไข่ได้อยู่แล้วนะมัวแต่เมาอยู่นั่นแหละทำงานคุ้มค่าตัวหน่อยสิยะ นี่มาเร็วๆอย่าเอาเปรียบนะ
พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเห็นไหมวีนไปแล้วเจ้าค่ะคุณนายขา เป่าไปเดี๋ยวนี้นะคะเป่าผิดไปแล้วค่ะซับหน้าหน่อยนะคะพี่ม้าออนภา
โอ๊ย
นี่
นี่นางโอฉันอยู่นี่นะ
นางโอ้วันน่ะเล่นนั่นน่ะ
อ้าวผิดตัวเหรอแหมหน้าคล้ายๆกัน
เจ้าอ่ะดูดิ